สาธุเอาช่วยช่วยก่อนแม่ช่วยไทย ช่วย
หวยลาวกัน
เอาสลาตลนหัวใหญ่ไปอาทิดาหนึ่ง
หวยใหญ่ไปเอาที่โน่น
ที่เดียวที่ทานหรือเอาทโนโนมาเลยที่นั่นกลาสิอมล
หรือ หรือบาบูจะให้ที่นี่ก็ได้
เอาทุโลเรียกลามาสิไอ้น่าสกโล
จะเอาที่นี่เลยใช่ไหม
ทุโลไม่
เอาที่นี่เลยก็ได้
ทุโลเนี่ยมาเลยที่นกลา ทุ วันที่กลวานี่เอาที่ทกลา
วันนี้ยี่สิบเจ็ด
ที่กโล
สองเจ็ด นะทับแปด หกแปดโอเค ลาว
ทุโล
ลาว บาบู
ทุเรีย
นะบาบูตรงนั้นแหละ เอ้นั่นแหละ
ทุเรียทุเรีย ทุเรียสองสองนะ
ครับ
แม่สกลูเนี่ยมันสกลูเบิกเลินเนี่ยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้เบิ้ล
เบิ้ลเบิ้ล อ่าเบิ้ลก็ใส่เลยเบิ้ลเบิ้ล
มันกะโลนมาดูเทียอันนี้ชุนนเนี่ยเนี่ย มันกดกระเบิ้ลเบิ้ลก็เลยเนี่ยถ้าเบิ้ลก็เลยมาทีเนี่ยเบิ้ลเนี่ยเนี่ยใช่
โอเค
จะเบิ้ลก็เลย
แค่นี้เองใช่ไหมข้างล่างไม่มี
นี่การสลั่นเบิ้ล
อันนี้กันกัน
ทุลู นี่ตัวทรันนะ อีทุลัวนี่ต้นท่าเนี่ยอันนี้ ตัน
อันนี้ตัวกันอันนี้ตัวเก่งใช่ไหม
อืม
แปดเจ็ดสาม กันห้าห้าหนึ่ง ไม่ลาวพัฒนา
ไม่ได้ไม่นอนเนี่ย
สี่หกเจ็ดอ่ะ
ตัวนี้อ๋อเนี่ยตัวนี้ เก้าเนาะ
เก้าเก้าหกเจ็ด
แค่นี้เนาะ
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยรู้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย รู้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
รู้
เนี่ยตัวเนี้ย นี่สรันสรันกรันเนี่ยสรันกรันตัวนี้
กันกัน
เก้าเท้าเท้าหกทะเลเนี่ยแปะสะกดจากกันเนี่ย
แปดเจ็ดสาม เก้าหกเจ็ด
อืมเอาธุระก็ได้เอามาสุประหยัดดูโอ้โหตัวนี้
ไม่แย่เอาเลย
เอาธุระเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บ
อื
อันนี้หวยลาวนะ
ม อิสระก็ได้
บูชอบตัวไหนบูชอบตัวไหน
ไม่สลอดเหนือตะกะตะกลูมาตลาดอัตุลู
ซื้อ ซื้อเท่ากัน
ที่สกลกันเนี่ยสกลมาลีสิอินามา เดี๋ยวก็สลักกรีโตโนมอลุบูสกล อืม ที่สกนามาเสียโอโนกราส
เดินทางมาไกลนะบาโบ ปังเลย
เออเจติ